แต่หนูจะใส่
มันใหญ่ไง ว้าว พอแล้วพอแล้ว
ฮักฮอป คิสไดอารี่
พี่ฮัก
คุณฮบ คุณทำอะไร ฮบล้าง แล้วก็ไปจุ่มน้ำ
สีหน้าเราเอาอันนี้ออกลากจากจากลูกปู่ ออกละลูกนี้ นี่ตรงนี้ออกมันก็คือ
ได้นะครับ
Wow.
ไม่ใช่ นี่ที่ล้างโฟมนะ นี่ที่ล้างโฟมเอาโฟมไปแตะแตะแตะ ครับต้องการสี เอาสี นี้กับสีนี้
นั่นไงผ้า
แล้วก็นี้ ครับบีบเลยนะ
บีบใส่หลุมนี้ก็ได้ค่ะลูกฮอป ฮอป ฮอบบี้ ฮอบบี้ที่เราล้างวันนั้นน่ะ
แต่หนูจะใส่เนี้ย
มันใหญ่ไง
เอาพี่ไม่ใส่แล้วเหรอ ไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วเหรอลูก
อืม
ฮะ
อันนี้เท่าหรือว่า
แล้วแต่พี่ฮักลูก
อันนี้สีอะไร
อ่ะแล้วฮอปผสมสีอะไรอ่ะ
เอาฟ้าผสมสีชมพู
แล้วมันจะออกเป็นสีอะไรอ่ะ
ออกเป็นสีชมพูอ่อน
ใช่เหรอ
ใช่
น้ำเงินผสมชมพูเป็นชมพูอ่อนเหรอ
Wrong.
ไม่นี้สีฟ้า อันนี้สีน้ำเงิน
อือฮึ
ไปเอาน้ำเกิน แม่มีหลอดดูดน้ำหรือเปล่าอ่ะ
สลิงเหรอคะ
ใช่ค่ะ แม่บิวรู้ไหมว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องเปิดแล้วก็แกะแบบพลาสติกเลย
สะดวกไหม
ฮะ ปิดไม่สนิท
จะลิงดูด จะลิงกินยาชนิดอะไรก็ได้
อยู่ในกล่องในบ้านนะคะ
ในกล่องอะไร
อืม ผสม ขาวเยอะหน่อย
วิ่งมาเร็วเลย
ใช่ เอาชมพูเหรอ
ไม่ใช่ สีแดง
ก็แดงกับขาวเป็นชมพูไง
อยากได้สีแดงออก พี่ฮะ ขอกระดาษหน่อยครับ กระดาษ
ทำไม ขอวาด
กระดาษวาด
นึกว่ากระดาษคือ
นี่พอผสมเสร็จแล้วก็ เอาสีมาเรียงไว้
อันนี้เหลืออยู่แล้ว
โหเยอะมากเลย ดูดิ
พอมองอย่างเงี้ยมันเหมือนเยอะกว่าสิบสอง
แล้วมันเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แต่ว่าพออย่างนี้มันเหมือนดูมากกว่า อืม
เติมเท่าที่หนูใช้ก็ได้นะสีมันจะได้ไม่แห้ง
แล้วมันกันไหม กันลมเข้าไหม
ถ้าเกิด หนูหมุนแน่นก็ไม่เป็นไร
สั่งที่ Shopee เราต้องการสีเขียวอ่อน มีแต่สีเขียวเข้ม ผสมสี
เอาที่ฮักเทไว้ให้แล้วลูก
ไหน
ใช้ในหลุมเลย นี่สีเขียว
อันนี้พวกที่
แล้วหนูก็ถ้าอยากได้เขียวอ่อนก็เติมสีขาว
อันที่อยู่ใน อันที่อยู่ในนี้คือเติมเสร็จแล้ว
นี่สีขาว
แล้วก็คนคนคน
ใช่ ไม่ต้องล้างวาดได้เลย
เอาไปทำต้นไม้
ไม่ไปถ่ายสองกล้องเลย
ครับ
ให้นะครับ
จะเปลี่ยนสลับไปสลับมาเหรอ มันเป็นขวดพวกนี้ต้องใจไหม
ไม่ต้องลูก
แกจะเก็บไว้ทำอะไร
ก็ไปใช้ จริงๆใช้ในนี้ให้หมดก่อนก็ได้ครับ ถ้ามันสีเดียวกัน ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ของฮอปต้นใหญ่มาก
แม่หนูจะเอาสีอะไรผสมได้สี สีน้ำตาล
สี สีส้มกับสี สีส้มกับสีดำนิดนึง
สีส้มกับสีดำเหรอ สีดำ ดำมีสองอันเลยมีดำ แต่สีส้มเยอะได้นิดนึง
สีส้มเยอะๆ สีดำนิดนึง
โอเค
น้องฮอปอันเนี้ย อันเนี้ยน้ำตาล
อ้าวมีน้ำตาลอยู่แล้วนี่
น้ำตาลเข้ม
เอาเอาน้ำตาลเข้มแล้วมาผสมส้มก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำตาลเข้มผสมขาวก็ได้ค่ะ แล้วแต่
เดี๋ยวลมเข้า สีน้ำตาล ไม่นับมองเป็นดำ
คุณรู้ไหมว่าบางต้นไม้กิ่งไม้มันก็เป็นสีดำนะ
พอ พอแล้ว เอาเท่าที่ใช้จะได้ มีใช้หลายๆรอบ โอเค
แล้วก็สีน้ำนิดนึงเหรอ
นี่น้ำแค่นี้ไงน้ำแค่ที่ติด อ่ะ
ไม่เป็นไรหนูเอาเติมอันนี้ขีดเลย
มันเยอะไประบายไม่สวยนะอ่ะ นี่
แล้วก็คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ชอบสีนี้เลยไหม
น้ำเยอะไปอ่ะ ทำยังไงดีอ่ะ
ก็ระบายให้แห้งรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยระบายอีกรอบก็ได้ค่ะ มันก็จะเข้มเข้มขึ้น แยกทำอะไรลูก
บ้า เมื่อต้องการลด ลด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 สีอะไรดีเอ้ยสีชมพู อ่อนดีกว่า สีขาว
น้องฮอปใช้ในนี้ลูกพี่ฮักก็เทไว้ให้แล้ว
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ชมพูอ่อนนะ แต่หนูต้องการเยอะๆเท่านี้มันจิ้มไม่พอ เสร็จแล้ว เอาจุดสีส้ม
ในถาดในถาด
ไม่ใช่หนูจะเอาจุดสีส้มมาจุดตรงนี้
ก็ให้ไงเอาในถาด
เนี่ย
ไม่ใช่นี่ไงสีส้ม ในกล่องแม่พูดผิด
แต่ยังมีอยู่
อืม ทำไมมีจุดด้วยอ่ะ
ก็เพิ่มหน่อย
ต้นไม้ทำไมถึงมีจุดสีส้ม
อ๋อ อันนี้เป็นดอกไม้สีชมพูแต่ว่าไม่รู้สีส้มคืออะไร
อ่า คืออะไรน้องฮอป
เอ่ม มันคือ
ไฟเหรอ
ใช่
แม่บิวประตูสีอะไรดี แม่บิวประตูสีอะไรดี
สี สี สีอะไรดี สี เหลือง
ว่าไงวัยรุ่น ทำไมทำศิลปะหน้าตึงจังเลยเนี่ย จริงจังเหรอ
เอา มันยังไม่แห้ง
แม่บิวรู้ไหมนี่มันใช้วิธียังไง
เนี่ยหยอดลงไปตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็ระบายเลย
หยอด หยอดตรงกลางแล้วก็ระบาย
แต่มันเหมือนคล้ายๆไม้จริงนะแบบเป็นลาย
เอาที่ฮักรีสะอาด
ตัวนี้มันเป็นลายลายเออ
แค่ใช้ได้หมดเลยนะพวกเนี้ย
ๆเปลือกไม้
มีเยอะปะ
เปลือกไม้เป็นน้ำตาล ข้างในจะออกน้ำตาลออก
ฮักต้องการนี่
โอ้
น้ำตาลออกขาวไม่ใช่น้ำตาล
ฮักต้องการสีฟ้า ต้องการสีฟ้า
สีฟ้า
เสร็จแล้วเหรอของพี่ฮัก
ยังเหลือ กับก้อนเมฆกระจิ๋วหลิง
ทำไมก้อนเมฆเป็นสีดำอ่ะพี่ฮะ หึ
อันนี้ว่า
Why the cloud is black? หึ อ้าวไม่ตอบ
ไม่ใช่พี่ฮักเกอร์
How is
สีเทาถูกกัน น้ำเยอะไปหน่อยเหรอ
หึ
น้ำเยอะไปหน่อยเหรอ
อันนี้หนูผสมน้ำด้วยเหรอ ไม่ได้ผสมเปล่า ทำไมพี่อาต้องเช็ด
ยังไม่รู้
หืม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปเปลี่ยนน้ำก่อน
พี่อายังไม่เสร็จค่ะ
ไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำก่อน เพราะดูน้ำสิ
มีแต่เมฆตรงนี้
เออไปข้างนอกเลยลูก เดี๋ยวหกเลอะในบ้าน ออกไปใส่รองเท้าเหรอ มันซึมโดนเสื้อนะคะ เสื้อลาบูบู
หนูไม่รู้
เหมือนปากกาเมื่อคืนอะ อืมเกือบแล้วเกือบแล้ว เสร็จแล้วก็เสร็จค่ะ
เสร็จแล้ว
โชว์ผลงานไหม
เดี๋ยวหนูจะรอให้แห้งก่อนหนูถอดเชือกก่อน เสร็จแล้ว
ไหนของพี่ฮัก ว้าว มันคืออะไรบ้าง
ต้นไม้ก้อนเมฆบ้าน
ทำไมก้อนเมฆเป็นสีดำ
ฝน
ฮะ
ฝน
อะไรนะ
ฝนตก
ฝนตก ของน้องฮอปเหรอคะ ของน้องฮอปมีอะไรบ้าง
มีต้นไม้ มีก้อนเมฆก้อนเมฆมีรถก็มีบ้าน
อ๋อแล้วชมพูที่ต้นไม้คืออะไร
มี ดอกไม้
ดอกไม้ แล้วแล้วสีส้มสีส้มคืออะไร
ไฟ
ไฟ ไฟตกแต่งต้นไม้อะค่ะ สนุกไหม โอเค
A few moments later.
ต่อไปสีอะไรคะ
สีส้ม
สีอะไรต่อ
สีเขียว สีน้ำเงิน
อือหือ
สีฟ้า สีม่วง ต้องเพิ่มแดงอีกอะ แดงมองเป็นสีชมพู แม่ปิวมันหนูมองไม่เป็นแดงแล้วอะ หนูมองเป็นชมพูแล้วอะ
นี่อ่ะ แดงไหม
แดงอยู่
สีในพู่กันเยอะเลยลูกลองหมุนหมุนดู หมายถึงว่าให้ทาแล้วก็ค่อยๆขยับใช่ ปาดมาเรื่อยๆ เฮ้ย ระบายเหมือนปกติที่หนูระบายอะ ทำไมท่าแปลกๆ
เสร็จแล้ว
มันคือ
Rainbow ปิดกล้องหนึ่งสองสามปิด